ยินดีต้อนรับสู่ ESAN LMI Station EP 38 กับ 10 ทักษะที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการทำงานกันค่ะ เริ่มที่ทักษะแรกเลยนะคะ การวางแผนและการบริหารจัดการเป็นทักษะที่สำคัญมากของคนที่ประสบความสำเร็จ หากคุณสามารถวางแผนงานและจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆได้ดี รู้ว่าอะไรควรทำก่อนหรือหลัง สามารถทำงานเสร็จตรงตามเวลาและมีประสิทธิภาพ อีกทั้งคุณก็จะได้รับความไว้วางใจและความเชื่อมั่นจากผู้อื่นอีกด้วย 2. การเจรจาต่อรองและการโน้มน้าวใจ ในทุกองค์กรย่อมมีงานที่เกี่ยวข้องกับการประสานงาน การเจรจากับคนในทีม ระหว่างแผนกและกับลูกค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ต้องรับผิดชอบงานบริการต่างๆ และสิ่งที่สำคัญของทักษะด้านนี้ ช่วยทำให้ผู้ฟังรู้สึกคล้อยตาม เต็มใจที่จะช่วยเหลือและให้การสนับสนุนแก่เรา 3. การสื่อสารไม่ว่างานของคุณจะเป็นงานอะไรก็จำเป็นต้องใช้ทักษะด้านนี้ และไม่ได้หมายถึงการพูดเพียงอย่างเดียว แต่หมายถึงการรับฟังและการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วย หากคุณมีศิลปะในการสร้างความสัมพันธ์อันดีกับบุคคลอื่น คุณก็จะได้รับความรักใคร่และความร่วมมือเป็นอย่างดี 4. ความฉลาดทางอารมณ์ คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เป็นคนที่เข้าใจผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่นยอมรับข้อบกพร่องของผู้อื่นและจัดการกับอารมณ์ของตนเองได้ดีทักษะด้านนี้ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะหากคุณทำงานเป็นทีม สิ่งนี้ช่วยให้คุณสามารถเข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีขึ้น รับมือกับคนหลากหลายประเภท 5. การคิดวิเคราะห์และการแก้ไขปัญหา ช่วยให้คุณสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างรวดเร็วเป็นเหตุเป็นผล และมีประสิทธิภาพ ทักษะด้านนี้ มีความสำคัญมากในการทำงาน ช่วยให้คุณสามารถเอาตัวรอดและรับมือกับอุปสรรคต่างๆได้ เพราะไม่ว่าคุณจะอยู่ตำแหน่งใดก็ย่อมต้องเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคต่างๆอยู่เสมอ 6. ความมุ่งมั่นทุ่มเทและตั้งใจ คุณจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก เพราะคุณจะทำงานหนักเพื่อบรรลุเป้าหมายในระยะยาวให้สำเร็จได้ 7. การทำงานเป็นทีมทำให้คุณสามารถเข้ากับคนได้ทุกประเภท เปิดกว้างยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นและลดความขัดแย้งระหว่างกัน นอกจากนี้ยังช่วยให้การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นเป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งส่งผลต่อการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้อีกด้วย 8. การบริหารความสมดุลในชีวิต สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามหากคุณต้องการประสบความสำเร็จ ก็คือการกำหนดเวลาในการดำเนินชีวิตให้มีสัดส่วนที่เหมาะสมสำหรับ งานครอบครัวสังคมและตนเองเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง 9. ความมั่นใจในตัวเอง หากคุณเชื่อว่าตนเองสามารถคิดเรียนรู้ตัดสินใจแก้ไขปัญหาและพึ่งพาตนเองได้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองเพียงพอแล้ว และนั่นเป็นบันไดขั้นแรกที่จะทำให้คุณก้าวไปสู่ความสำเร็จ 10. การแสวงหาความรู้ คนที่ประสบความสำเร็จมักเป็นคนที่ชอบการเรียนรู้ พวกเขาช่างสังเกต สนใจสิ่งรอบข้าง และพยายามหาคำตอบในสิ่งที่ตนเองต้องการ เพราะมันช่วยให้คุณสามารถค้นหาข้อมูล วิเคราะห์ และประมวลผลได้ดี นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณเป็นคนที่กระตือรือร้น และพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลาได้อีกด้วย ครบทั้ง 10 ทักษะ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการทำงานและชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ